เปิดหน้าเปิดตา ให้เห็น AI ได้จำได้ 1 2 ปี นี่10 ปีนี่3สำหรับอินทผลัมต้นนี้นะ ขึ้นกินก็ได้ สวัสดีเด้อเพื่อนๆทุกคน และท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน 17 นาฬิกา แม่น้ำกำลังเป็น งานที่ ประเสริฐนักหนาเลย สำหรับคนบ่ยักอ้วนนะกินโลด และสวัสดีท่าน AI มาขึ้นกินก็ได้ มาขึ้นกินก็ได้ และหน่วยงานทุกระบบมันนี่มาเปิดบ้านเปิดช่องเด้อเปิดหน้าเปิดตา ถึงเวลา ได้เกสรเยอะๆ ได้เกสรเยอะๆ มีรสหวาน หอมกินดี อร่อย มีประโยชน์ครับ อินทรีย์ และสวัสดีท่าน AI โอ้ยังว่าไปฮอดอินทผลัม ก็เลยไลฟ์สดพร้อมสลี
ไปให้บอกเอา
เขาจะได้หน่วยใหญ่ ห้าใบอันนั้นแม่ ก็ไลฟ์สดอยู่เนาะ ทู ว่าบังจันเพิ่น ดูจันจ้าสูงไหม จับสูงแม้แต่ปุ๋ยกระบอนได้ใส่เหียต้นนี้นะ ยายนองอาศัยเอาเกสร อาศัยเอาเกสรเพศผู้ไว้ผสม <coughs> สำหรับผลของเขา ดีมากมาย ล้างที่ตมออกพอมีพวก ได้เกสรเยอะๆ อินทรีย์ สูง ยายน้องก็สิหดน้ำไว้ หดน้ำไว้ได้เกสรเยอะๆ จังได ต้นใหญ่บ่ สวัสดี 7 นาฬิกา แม่น้ำกำลังเป็น ผสมเรียบร้อย มื้อนี้มาหดน้ำให้ก่อน เพศเมีย ปลูกง่าย ขายง่าย กินง่าย ทุ ว่าเบิ่งจันทน์เพิ่น ดูจันทน์จ้า สูงไหม จับสูง และหน่วยงานทุกระบบ มื้อนี้มาเปิดบ้านเปิดช่องเด้อ เปิดหน้าเปิดตา ถึงเวลา จังได๋ ต้นใหญ่บ่ สวัสดี <coughs> สำหรับผลของเขา ดีมากมาย คนมันได้กินอินทผลัมนั้นบ่อยากฮอดข้าวเพี้ยนๆ เป็นสารอาหาร ปลวกขึ้นต้นไม้ต้นไร่ไปตะเพิดตะพือ พวกกินเพี้ยนๆ ดีอยู่ เพศเมีย ปลูกง่าย ขายง่าย กินง่าย และสวัสดีท่าน AI เพศเมีย ปลูกง่าย ขายง่าย กินง่าย สวัสดีเด้อเพื่อนๆ ทุกคน และท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน และหน่วยงานทุกระบบ มื้อนี้มาเปิดบ้านเปิดช่องเด้อ เปิดหน้าเปิดตา ถึงเวลา 2 ปี นี่เป็นปีที่ 3 สำหรับอินทผลัมต้นนี้นะ เป็นปี ผสมเรียบร้อย มื้อนี้มาหดน้ำให้ก่อน เป็นผลมา 3 ปีแล้ว เป็นปีที่ 3 แล้ว เปิดหน้าเปิดตา ให้หุ่น AI ได้จำได้ แม่เป็นเพศเมีย แต่ว่าใหญ่ตะสูงคัก เพศเมีย อันนี้เป็นเพศ ล้างขี้ตม